Audio Jungle.
จบคลิปยัง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SOSADBIKER นะครับ วันนี้นะครับเจ้า อีกแล้วจะเอาเจ้า zontes 368K ไปเช็คระยะ1000 โลนะฮะ ซึ่งตอนนี้มันระยะ 1,277 กิโลแล้วนะครับ นะเกินมา 277 แต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงที่ ถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างปลอดภัยนะไม่เกิน นี่แหละต้นๆนี่แหละไม่เกิน 1,300 1,400อะไรนะจะดีกว่านะครับ ก็ถ่าย1000 โลก็จะมีเอ้ยลืมมากองน้ำมันเครื่องมาว่ะ ต้องกลับไปเอาไหมเนี่ยกลับไปเอาไหม ก็ลืมมากองน้ำมันเครื่องมา กองน้ำมันเครื่องไง อุ้ยลืมมากองน้ำมันเครื่องมาเดี๋ยวต้องโทรถามเฮีย ถามเฮียก่อนนะ ถามเฮียก่อน เฮียไม่ตอบไปเฮียเอาไงดีวะ นะกลับไปเอาครับ สรุปต้องกลับไปเอากองน้ำมันเครื่องนะ เปลี่ยนใช่ไหม โอเคต้องกลับไปเอา โอ้ โอเค กลับไปเอากองน้ำมันเครื่องนะ โถ่ เริ่มนึกถึงไป ก็ใช้น้ำมันเครื่อง2ขวด แล้วก็ กองน้ำมันเครื่อง1ชิ้นนะครับ ในการ เปลี่ยน ถ่ายระยะ1000 โลแรก ทีนี้เราก็รัดอินกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ จะใช้งานรถได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม นะบิด299นี่นะ Oil Engine Oil Filter นะใช้ของ350ได้นะครับขนาดเดียวกัน ไปเปลี่ยนกองกัน โอ้สีดำสวยจัด แต่ไม่ถูกโฉลกกันแล้วนะ อยู่ศูนย์ zontes แล้วนะผม เนี่ยรถเราฮัลโหล อันนี้รถ เฮียอูเฮียอู ถ่ายได้ไหมพี่
ครับ
ถ่ายได้ไหม
ได้
นี่นะ ใช้2กระป๋องนะครับ
ใช่ครับ สอง
รถเละจัดฝนตก ใสอยู่เลย
ไงพี่ขับดีไหมโอเค
โคตรดีเลยพี่
ดีนะพี่
ครับ
อันนี้เลขไมล์อะไรอ่ะ เลขไมล์ประมาณ1,200พี่เดี๋ยวผมดูให้ 1,200 ประมาณ1,200ผมดูให้อีกที
1277
เท่าไหร่นะ
1277ครับพี่
1277
ครับ กองออกเปลี่ยนกองด้วยเนาะ แล้ว4,000เหรอพี่
4,000ไม่เปลี่ยนครับเป็นชุดพันโลพี่มีแหวนด้วย แหวนเหรอใช่ชุดแหวนน้ำมันไอแหวนน้ำมันเครื่อง2กล่องไอ2ขวดแล้วก็เฟืองท้าย2เฟืองน้ำมันแหวนนะ แหวนด้วยพี่ชุดเลย
ผมขับเข้าเมืองทุกวันอ่ะใช้ทำงานด้วย
เขาขับเข้าเมืองเลยพี่
มันใช่มันก็มุดได้อยู่ครับแต่ว่า ถ้ารถติดแบบซอกน้อยๆจริงอ่ะต้องหักแบบเวฟที่มันเปลี่ยนเลนอย่างนั้นไม่ได้ ต้องมีระยะให้มันหน่อย <laughs> แต่ถามว่าแทรกระหว่างรถยนต์มันได้อยู่
เมื่อขับเวลาเราชินรถมันก็ได้แหละพี่นะ
ครับ
พอเราชินรถเราก็แทรกได้
ครับผมเปลี่ยนได้ด้วยไงเปลี่ยนกระจกเปลี่ยน กาด มันก็เลยไม่มีอะไรบัง <laughs> ใส่กองนะ โอเคครับ เดี๋ยวให้ช่างทำนะครับผม โอเคพันโล ตอนนี้ 1,277 กิโลแล้วครับผม
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวเราไปรอด้านใน สีดำสวยจัด ตอนแรกว่าจะเอาสีดำเนี่ยแหละ เพิงนินนะฮะ แต่สีไม่ถูกโฉลกก็ได้เพิงนวลมาแทน สวยสวยสวย แลมเบต้านี่ก็สวยใช่ย่อยนะ <coughs> มดในเมืองครับ ดูลายเลย เล่นเกม แพ้ซะแล้ว เสร็จแล้วนะครับผมก็ทำมือนะฮะ นี่ครับระยะที่ผมไปเช็ค12.7นะวันที่6อ๋อวันที่6นี่หว่า วันนี้ที่6เลย ที่ระยะมี แหวนอ้อย นะอันนี้เฟืองท้ายน้ำมันเฟืองท้ายโอลิเฟืองท้ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายนะครับผม ก็ค่าใช้จ่ายเป็น Motul นะ เนี่ยแหวนรอง ออยแหวนรองเฟือง โอลิเฟืองท้าย Motul นะครับ ทั้งหมด1,010 บาทนะ ถูกจัดเลยต่อไป 4,000
อ่ะแล้ว
แล้ววันนี้โซเชียลแซม วันนี้มาเล่นเกมนะมี3ตัว จะไปกินอูนิ กับ หอยทอดชอบหอยกินหอย
226นะคะเป็นพนักงานเช็คบิลที่โต๊ะเดี๋ยวลูกค้าได้เป็นโต๊ะที่12ตามใช้งานด้านในได้เลยค่ะ 21 22ลูกค้า2ท่านค่ะ
หิวแล้วไม่เป็นไร หิวแล้วไม่เป็นไร
เดี๋ยววันนี้ที่สั่งให้เลย
22แล้วนะ
ซื้อ refill ไป40 บาท แล้วก็ แอลกอฮอล์ หมดเลยตอนนี้ แพนมาดิ หมดไม่ได้แล้ว
ของเขา ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อดกินอูนิครับผม ตั้งใจจะมากินอูนิ
มาช้าไปอีกแล้ว
ใช่ ตอนนี้เราแกะวาซาบิรัวๆนะ ไหลเข้าไป อันนี้เป็นสูตรนะครับผม
แล้วก็เธอบอกว่าข้าวมันตักยาก
เป็นสูตร วันนี้จะมาบอกเทคนิคการคีบ ซูชิ หรือข้าวปั้น ไม่ให้ข้าวมันร่วงตอนจิ้ม นะ แบบแรกต้องแบบคีบให้มั่นคง ถ้าเรามาแบบแล้วก็คีบมั่นคงอยู่แล้วแหละ อันดับที่สองก็ ยกขึ้นมาแล้วจุ่ม ไม่ต้องหนานะฮะ จุ่มนิดเดียว นะแล้วเข้าปากเลย แบบที่สาม ข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยมันต้องไว เดี๋ยวนะเทสให้ดูนะครับผม แบบแรกนะ ตอนนี้ฮะ เรียกว่าสวนสยามนะครับผม เรียกว่าสวนสยามในกรุงเทพ น้องมินนะครับเส้นนี้ โอ้โหกูไม่กล้าลงไปเล่นเลย นะ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเช็คระยะ1000 โลนะฮะซึ่งผมได้รถวันที่ 25 นะเดือน 8 นะครับก็วันนี้วันที่ 6 เดือน 9 นะครับก็ขับไปแล้ว 1,277 กิโลนะครับผม ก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง ใช้ 2 กระป๋องนะ1000 โลนะครับแล้วก็มีกองน้ำมันเครื่องที่ให้มาตั้งแต่ตอนรับรถนะครับ ก็จะมีน้ำมันเฟืองท้ายด้วยแล้วก็แหวนรองต่างๆนะครับ เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 1,010 บาทนะครับก็ถือว่าถูกมากนะครับแล้วก็เช็คอีกที 4,000 โลนะฮะวันนี้ได้ตอนกลับนะครับจากกินข้าวก็ แวะลุย น้ำท่วมนะครับผม นะก็ลุยได้นะครับแต่อย่าให้น้ำเลยเขาเรียกว่าอะไร ชุดข้างอย่าให้ท่วมตรงนั้นไม่งั้นงานเข้านะครับผม ครับก็ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ จะเป็น EP ที่เท่าไหร่เป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย